โยนอะไร
อยากจะให้ขนม
กินแน่เด้อนุ่มหน่อยเด้อ
อยากอยากจะให้นมอันนี้ตอน
กิน ไปซื้อมาแต่ใดน่ะ ฮะ
ดียาโดนัท
อยู่ร้านใดก่อน
เรื่องโดนัท
ร้านใดร้านโดนัทนะ
นู่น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  นู่นไต
เป็นหยังคือบ่ไปโรงเรียนมื้อเนี่ยวันหยัง
มันหยุด
วันหยุดเด้อเอา
นวล
มันคือหยุดมื้อเนี่ยโรงเรียนน่ะ
<laughs>
ฮะมาดา มันคือหยุด
บะ
โรงเรียนคือหยุดมื้อเนี่ย
เป็นหูที่ติดดีแบบ
แอบเอาเครื่องคิดเลขพ่อมาเล่นอีกแล้วมาดานี่ เอาไป
ออกไป
ไม่เอา เอา
ไม่จูด
วันหยุดเหรอวันวันเนี้ย
บ้ามา
เอาไป
ยุ่น
เอาไป